สวัสดีครับ AKN Shock up Lab ครับ วันนี้เราจะมา Unbox แกะกล่องขายึดซับแทง Ohlins ศูนย์สี่สี่ กระป๋องทองสำหรับ Harely Touring นะครับ เปิดกล่องมานะครับ ตรงนี้จะมีคู่มือการติดตั้งนะครับ แล้วก็ตัวขานะครับ ตัวขาตรงรุ่นผลิตจากโรงงานของ Ohlins นะครับ มีตรา Ohlins เรียบร้อยนะครับ อ่า ชิ้นส่วนต่อมาคือบูชชิ้นหน้านะครับ และนี่คือบูชชิ้นหลัง ต่อมานั่นคือตัวยึดซับแทงครับผม ตัวนี้จะเป็นน็อตนะครับ น็อตล็อกตัวรัดซับแทง อ่า น็อตตัวใหญ่เนี่ยสำหรับยึดขาไว้กับตัวรถนะครับ อ่า ติดตั้งแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่า ติดตั้งลักษณะนี้นะครับ อ่า ตัวที่แถมมากับ Ohlins เนี่ยจะไม่มีโลโก้ Ohlins นะครับ แต่ถ้าตัวที่ซื้อแยกจะมีโลโก้ อ่า พอเราติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ย อ่า เดี๋ยวให้ดูลักษณะการติดตั้งนะครับ อันนี้เรายังถอดกระเป๋าอยู่นะครับ ก็คือติดตั้งแบบนี้ง่ายๆนะครับ อ่า ไอตัววงทองทองที่แถมมากับ Ohlins ทุกครั้งเราจะทิ้งใช่ไหม ครั้งนี้เราจะได้ใช้นะครับ ใช้คู่กับขาของ Ohlins นะครับ ขาแท้ Ohlins อ่า พอใส่กระเป๋าแล้วเป็นลักษณะนี้ครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เป็นงานแท้ Ohlins จากโรงงาน Ohlins นะครับ ก็มีกล่องอะไรเรียบร้อยนะครับ ราคาเบาๆนะครับ หลักพันถูกมากนะครับ ใส่อุปกรณ์ส่วนควบได้หมดนะครับ ขา Ohlins ตรงรุ่นราคาหลักพันนะครับ ทักมาได้ มีบริการให้นะครับ AKN Shock up Lab ครับผม สวัสดีครับ